เจ
เจ้าพี่น้องเอ้ย
กันนะทุบหลัง
ยังนี่มันยังนี่
หลัง
โอ้โธ่พี่น้องเอ้ย
หากันมาบ่
ฮะ
หากันมาบ่
โอ้ จื้อกันได้อยู่บ่นี่
เจอกันได้
ฮะ
เจอกันได้
กินโลดเนาะโอ้สบายดีพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดี
ดีเด้อ
ให้สายแน่นเพิ่นจ้องหนาวสองเฮาใส่กันแน่เด้อ ชาตินี้ เฮาได้พบ
เขาได้พบเจอ
เอาขาไม่
เจอ
แล้ว
แล้วกะ
ขาไม่
จะบ่อยากจากจนไปใส่
บ่อยากจากจรไปใส่
ขอโทษขออภัยหลายๆ
เอ้า
สำนี้
ใช้ว่าบ่จากจรไปใส่ขึ้นยางครบท่าน
อ้าว
โอ้ยผู้ลูกหนวกไปละบัดเนี่ย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดคลิปเปิดภาพออกมาบัดนี้ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย บ่ได้มากะหลายมื้อหลายเว้นหลายอาทิตย์เกือบสิเข้าเดือน น้องไส้เฮากับพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังสิจื่อจำกันได้อยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะเอาสบายดี
สบายดีทางเบาคุณสารวันเนาะ
ลุงหนวดพี่น้องเอ้ย เจ้า เป็นจังไดพากันเฮ็ดหยังตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่
เจ
เจ้าพี่น้องเอ้ย
กันนะทุบหลัง
ยังนี่มันยังนี่
หลัง
โอ้ โธ่พี่น้องเอ้ย
หากันมาบ่
ฮะ
หากันมาบ่
โอ้ จื้อกันได้อยู่บ่นี่
เจอกันได้
ฮะ
เจอกันได้
โอ้จื้อได้อยู่
โดย
เบิ่งถอดแว่นเบิ่งก่อน กำลังสิท่วงว่าหน้าเจ้าคือดำแท้ว่าซั่นถอดแว่นออกมาก็ว่าขาวเนาะ
เพิ่น
เอาสบายดีสบายดี
โดยสบายดีเด้
สบายดีสบายดีพี่
อ
หนาได้แดง
น้องเอ้ยเนาะ อ๋อ
หากันมาบ่
หากนมานี่
อ๋อ
โอ้เป็นจังไดจื้อกันได้อยู่เนาะ
โอ้เป็น
กินฮอดหลาย
กินฮอดแห้ง
มึกกินฮอดหลายบ่
จนสั่น
ๆโดย
โอ
กระบุบกระบับเสียงเพิ่น
กินฮอด้เด้อ
กินฮอดกินฮอดคือกัน จังว่าโอ้ยน้องไส้สิยุบย่อเฮือนมื้อใดเด้ยันมาบ่ทันเด้ว่าซั่น เนาะ
ยกวันพฤหัสนี่
มื้ออื่นนี่บ่
โดย
โอ
วันพฤหัสบดี
้ พี่ทางทีมงานเฮาก็ยำบ้วยบ้วยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ละคนก็ได้มานี่มีกินโลดเนาะ
คอยเกิดกับวันพฤหัส
พี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดี
ดีเด้อ
ให้สายแน่นเพิ่นจ้องหนาวสองเฮาใส่กันแน่เด้อ ชาตินี้ เฮาได้พบ
เขาได้พบเจอ
เอาขาไม่
เจอ
แล้
แล้วกะ
ขาไม่
วจะบ่อยากจากจนไปใส่
บ่อยากจากจรไปใส่
ขอโทษขออภัยหลาย
เอ้า
สำนี้
ใช้ว่าบ่จากจรไปใส่ขึ้นยางครบท่าน
อ้าว
โอ้ยผู้ลูกหนวกไปละบัดเนี่ย
อ้าว
ไปเลยพี่น้องสบายดี
สบายดี
แล้วมาหาตอนแรก
สบาย
พี่น้องเด้อ บ๊ายบายเอาบุญเลย
โดยโดยโดยโอ้ยพี่น้องเอ้ยห้องเพลงมาประจากจอดไปแช่ปัญญาปุ๊บปลากันเนาะ โอ้ยปลาหนังเส้นเดียวกันกินพี่น้องเอ้ย เอาพาเพิ่นพาไปโหลดคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ไล่พาลุย
เอ้าบ่แรกไปแล้วคือ สี่พระองค์ ห้าพระองค์เนาะ
ไป
ฮะ
บ่ได้ไปเปลี่ยนใจละ
โทรไปวะโอ้ยืมข่อยแล้วใช่
เพราะว่าเบ้าท่งมันทุบดังตุบๆอยู่ยังบ่ได้กินอยู่
มาแล้ว พี่น้องไส้ บ่แรกบ่ได้ไปวะ
ดีเด้อบ่ได้ไป
โอ้ยอุ่นใจแน่สนบัตเนี่ย
อยู่นี่ก่อน
อยู่น้องไส้ก่อนเนาะ
อยู่น้ำน้องไส้ก่อน
มาพี่น้อง
เงา
น้องขออนุญาตนี่ไม่น้องไส้แน่บ่ได้เห็นดนแหละพี่น้องฟังเสียงแน่เสียงมาบัดนี้แตกสาวแล้วบัดนี้
บ่ได้แตกนะคือเก่า
บ่ได้แตกบ่คือเก่าบ่
โดย ยังกินนมคือเก่า
ยังกินนมคือเก่า
โดย
จากแดดร้ายบ่ใช่หมวกหน้าแดงบ่ดอก
แดงบ่
แดง
ใส่หมวกกัน ใจเด้อ
ยังกินนมก็เอานมไปกิน
โดย ใจหลายๆเด้อ
ครับ เจ้าได้กินหมากมูเหรอเมื่อกี้นี่
โดย
กินอะไรบอกหมากมู
โดย
จ้าเพราะว่ารถหมากมูบุญก็ซื้อกันแต่ว่าอยู่ในรถบาบุญบ้านป่า
โดย
บาตู้นำมาให้บ่ หมากมูนะ ไผมา
โดยบาตูน
ไปสบายเขาผมไปมันแดดอีกละ
โดย
ขอส้มเสาเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เสาพี่น้องเอ้ย ดีมุกดีใจนำเด้อีหล่ะ
บ่ทันแล้วบ่บุญเมื่อกี้นี่กินหน่อ
ฮะ
กินหน่อไม้สิมือบ่แง่ว
กินหน่อไม้
โดย
ผู้ท่านนึงกา ทุบระเบิดเยอะบ่แม่นทุบหนัง
สวัสดี
<laughs> สวัสดี
ฮะ โดนแล้วบ่เห็นหน้าเห็น
แม่นโดนแล้วอยู่ดีไม่แห้งอยู่ เนาะมีแต่ไปเวียกทางอื่นพี่น้องเลยเนาะ ขาวอยู่บ่ขาวอยู่บ่
ทันบ่มื้อนี้
ขาว
มาแต่ไทยได้
ทันบ่
ผมมาแต่กรุงเทพพู
เพราะว่ามื้ออื่นนี่ยอได้
ป้าอีหยังซะนี่
ควาย
กินข้าวกินน้ำเลยวะ
เรียบร้อยแล้ว
เอาข้าวเอาน้ำให้
กินแล้วกินแล้วยาแล้วบ่เป็นหยังขอบใจปลาวุ้นกินมาแล้ว กินกับ
กินยัง
กินซีนแห้งกับอัว
อ๋อ
กินกับ บ่าวจัน
เอาน้ำก่อนเด้อ
โดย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 
เอาน้ำให้จะกิน ก่อน
เอาแม่นั่งนี่
จ้าเอาตัวนี้คักแล้วแต่พี่น้องเนาะ
จุ้งน้
มาถูกน้ำโคตรทีมงานยังยาง ยำบ้วยบัวอยู่พี่น้องเลย โอ้มีหน้าหมูเสือเสิร์ฟคักแน่
โดย
ขอบใจเด้อ
โดยมันเป็นยัง
ขอบใจขอบใจพี่น้องเลย
กัน
โอ้ย เห็ดสมพักคักอยู่เลยเนาะ
โดย
เอาขาคั่วพี่น้องเลย ทั้งพอทั้งคนได้ล่ะ บ่ได้ไปเวียกบ่ทางช่วงนี้
บ่ได้ไป
พักอยู่น้ำครอบครัวก่อนเนาะเฮ็ดเทือนในซ่านก่อนเนาะ
โดย
ดีแล้วพี่น้อง
กินมาลูกก้อนใหญ่แหละแล้วมันจังกินลุงวัดในกะวันชื่นรื่นรบไม่ตระ
เวียกเลยพี่น้อง
หวานได้
หวานบ่
บ่ยังไม่ทันได้กิน <laughs> มื้อแบ
เอาพี่น้องเลย สร้างเพิ่นก็ฮักกะมาบ่น่ะ
โดยฮะกะมากิน
ต่อต้องเร่งน้ำอื่นต้องยกเนาะตัวครบบ่แล้วเนาะเตรียมยกอย่างเดียว
โดย
หาแขกหาคน
นบ่มานะไผนะ
มานำเอาจัน
อ๋อ
เอาจันขึ้นไปเฮือน
บ่เพิ่งเคยลาก็มานำบ่
เอาเพิ่งเคยลาก็มานำกัน
อ๋อ คิดฮอดเพิ่นจะดนแล้ว
เนาะคิดฮอดแต่บ่เพิ่งเคยด่าบ่เดี๋ยวนี้
<laughs>
ก็จมหาคิดฮอดแต่บ่เพิ่งเคยด่าเคยด่าอยู่ โอ้ยเนาะ มีอย่างนี้ก็บ่เพิ่งเคยด่า
บ่สิให้ในมะขาม
โอ้ยในมะขามไม่เชื่อ
โดย
แล้วมักในมะขามได้บ่เพิ่งเคยล่ะนะ
มักในมะขาม
แล้วมักในมะขามดิ
โดย คอยเห็นใจคอยก็เก็บเมิดในมะขามขึ้นฮอดลาวเด้
เก็บในมะขามไว้ให้เรา
โดย
เพราะว่าโยมีแนวสิให้บ่าวเพิ่งเคยด่าว่ะ
บ่าวเพิ่ง
ในมะขาม
แล้วก็มักดู ในมะขามน่ะ
มันบอกใส่ค่อยแบบเพิ่นมักในมะขาม
ขวดหรือเปล่า
ยัง เพิ่นมักจี
มักจี
ว่าออนละบ่าวจี
น่ะ
มะขามเนี่ยมะขามให้ละบ่าวจี้แหละ
เอาไปเอา
บ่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 เอาหยอกซื่อ เอาหยอกซื่อ ฮอด มาเลยสั่งกันมา
บ่ไล่ บ่ไล่
เพิ่นเอิ้นจับเที่ยง
ไล่ บ่ไล่
ฮะ โอ้
เที่ยง
เอากินกิน
เอ้า
เอามามาจ้ะขอบใจขอบใจ
บัว
ปอกให้ละบ่าว
ปอกให้
ปอกให้อีก ปอก
อันนี้ยังชาเนี่ย
เลือก
ลุงเฮิมแล้วสิแกงได้นี่นะ
ผักขี้เหล็กนี่บ่
แม่น
โอ้
ลุงเฮิมสิแกงมาแดงมา
มานำกันเด้อมื้อแรงนี่
สิแกงขี้เหล็กบ่
โดย
จีใส่หนังเนี่ยเนาะ
โดย
แล้วพุ่น
นี่บ่
โดย
ข้างยึงอยู่
แต่ว่าใส่หนังนำเนี่ย
เดี๋ยวนี้เด้อหนังนี่
หนังนี่กินตอนนี้เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย
แต่ว่ามันแฮมโพด
มันแดดเนาะ
บ่เฮาทุบตอนเย็นนะมันแข็ง
แม่นๆ
เฮาต้องทุบตอนร้อนๆ ขอบใจขอบใจ แกะก็บ่เบิด
บ่สิให้นะบ่าวจับเพิ่นน่ะ
เออจับหม้องนี้บ่
โดย
อ๋อ
ຊ່າງຈະມາຈັດນ້ຳທ່ຽງເນາະ.
ໂດຍ ເພາະວ່າມື້ອື່ນ ນີ້ກໍຍົກໄດ້บ่บุญเด้
ຕັ້ງເສົາ ຈັກໂມງນີ້
เว้ากับบ่าวบุญคงว่าคันนั้นก็อยากเป็น9 โมงนะแต่ว่าย่านแบบว่าทางชาวบ้านเพิ่นแบบว่าเพิ่นไปเวียกไปงานแหละเอาสัก8เช้าอ่ะนะเนาะ ย่านเพิ่นพาไปเวียกไปงานเพิ่นเนาะ
8 โมงบ่
แบบเฮาก็
อืม
ตื่นจะประมาณสัก6 โมงนี่แหละ6 โมง 7 โมงมาฮอดที่เนาะ
มา
ไผตื่นสายก็บ่ได้แหละ
ໄປຕື່ນສວຍກໍບໍ່ໄດ້ຍົກຍໍເຮືອນເຈົ້າແລ້ວເນາະ.
แม่นไผตื่นช่วยก็บ่ได้ยกบ่ได้
โดย
โอ้ยข้อยสิบ่นอนนอนค้างคืนอยู่นี่บ่สมแลงน่ะ
ย่อแล้ว
เนาะ
เนาะ
<laughs> นอนอยู่
โดย
นอน
น้ำสร้างนี่เนาะ
นอนเฝ้าสร้างนอนนี่บ่
นี่
เออ อืมๆโอ้ต้องใช้ ปริมาณหลายเติบแล้วคนนี่เนาะจำนวนหลายเติบเด้ เพราะมันใหญ่เนาะ12 เสา
นะ ง่าย ไม่ที่สั่งมาบ่ได้พอได้
บ่พอบ่
บ่พอสั่งมาเพิ่มอีก
อืม
ไม่ไอ้5ได้5คูณ10มาอีก20โต
ป๊าด
แล้วก็ไม่ไอ้ นี่ยัง
อ๋อเพิ่นเฮ็ดค้าง
5คูณ15นี่ก็ มาอีก 4โต
เอา
เฮ็ดค้างคู่เด้เนาะ
กินนะ
บ่ได้บ่ได้คู่ได้
อ๋อค้างเด้
คม
อันโต
บ่บุญ
ลุ่มนะคู่แต่
อา
บุญบ่บุญ
โตเทิงน่ะ อันเดียว
อืมเจ็บแข้ว
บ่ไล่
คันคออยู่
อ๋อ
เจ็บแข้ว
เขาแม่งบ่ มึง แค่บุรีคือคอยเลยเนาะ
อืมเจ้าแข้วบ่ดีบ่ อืม แข้วแปรงฟันบ่จัก
แตก
<laughs>
<laughs>
อืม อาๆพี่น้องเอ้ยโอ๊ยบ่ได้มาโดนนาน บ่แม่นเป็นเดือนแล้วบ่เนาะบ่ได้มาหาน้องชัยเนาะ
โดย
อืม
แต่นำบ่าวไปไทยนะ
ไปเวียกอ้าย
อืม
อ้ายเสียชีวิตอยู่ไทยเด้
อ๋อ
ไปเบิ่ง เวียกงานทางพุ้นแล่นเอกสารอยู่จักหน่อยก็ไปอีกแล้ว วันที่9เดี๋ยวก็เดินทางอีกแล้ว
อ๋อ
ดีแต่ว่ามาทัน ยกยอเรือนเจ้านี่แหละเนาะรู้สึกดีใจอยู่
อืม
อืมกินๆประตูกิน เออ หมากเกี้ยง
เจาะตะกี้เราก็ยอดอะไรอย่าง
อืมสบายดีเด้อพ่อเด้อ ชวนๆเด้อ <laughs>
อันเจาะตะกี้เลยยอดอะไรออกแต่
อืม มีหยังให้กินยกยอแขกคนมื้ออื่นเนี่ย
มั่วบ่
อืม
สินโม
ซี้นหมู
มั่ว
โมเด้อ
อืม
สิโม
ซี้นหมู อืมๆๆ เอาแล้วซะ มีแต่ไปหาพี่น้อง
เออ
ในบ้านแหล้วเนาะ
จาที่
โดย
แม่ตาคือ
อืม
กาปก
ใช้น้องกับแม่อยู่เรือนบ่
โดย
อืม มาแกะๆ เออ อืม หวานเนาะ
โดย
ใช่
ฮะ
ຕົ້ມຕົວນີ້ນະ
เออ
ຕົ້ມຂີ້ເຫຼັກບໍ່
ຫ້ວຍແຫວຫ້ວຍແຫວ
ໄປໄວເດີບໍ່
แหละ
ໄປຢາເອີຍນະແມ່ອາຣະປົກ
ໄປລ້າງກ່ອນບໍ່
ລ້າງຢູ່ ຈອນກະວານນະ ຕົ້ມກິນໄດ້ແລ້ວນະ ຕອນກະວານນະ.
ທີມງານເຮົາມາມື້ອື່ນກັນ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄປ 10 ບໍ່ມື້ອື່ນນີ້ເນາະ. ມາຍົກຍໍຊ່ອຍກັນ.
ໂດຍ.
ໄປໄປ ໄປຕັ້ງຂະຍະໄປກີຊ່ອງຈອຍກະວານ.
ແກງໜໍ່
ບໍ່ໄລ່ແລ້ວກິນ.
ໃຜເປັນຄົນແກງ?
ລຸງເຮີມແຫຼະເພິ່ນ.
ແນວແກງໜໍ່
ໄມ້ບໍ່? ເອີ ໜໍ່ໄມ້ບໍ່ໄລ່
ບໍ່ຍາວ
ບໍ່ຍາວ.
<laughs> ແຊບບໍ່?
ນີ້ຍັງຢູ່ ຕັກໃຫ້ວ່າກິນມັນ.
ບໍ່ ກິນບໍ່ໄດ້ ກິນບໍ່ໄດ້ ກະເພາະ ກະເພາະ
ກະເພາະກໍກິນໄດ້ນະ. ກິນໜ້ອຍ.
ຂໍກິນໄດ້ນະ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ. ໝົດແລ້ວ ຍັງໜ້ອຍ ເດີຂ້ອຍຊິຕັກໃຫ້ກິນເດີ. ເອົາຖ້ວຍກັນເດີ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີລຸງໜວດ.
ລ້າງກ່ອນ.
ມາບັດນີ້ເນາະ ປາໂທ້ ຄັກອີ່ຫຼີ. ຮຽບຮ້ອຍບໍ່ລະ?
ຮຽບຮ້ອຍເນາະ.
ແມ່ນ
ດຽວໄປເນາະ.
ຊ່າງກຳລັງມາເຄິ່ງເສົາ ຕຽມຕັ້ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັນຍາກາດເຮືອນນ້ອງໄຊ ຮູ້ສຶກວ່າມາຮອບນີ້ແປແປນເນາະ ສະອາດຫູສະອາດຕາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນຈະຕັ້ງຢູ່ນີ້ເນາະ.
8 ໂມງ ໜູຈອດດົກໃຫ້ແມ່ນ.
ບໍ່ ພໍ່ບຸນຄົງ ມາພີ້ເບິ່ງຫາ. ເລື່ອງສາຍໄຟນີ້ມັນບໍ່ຖືກຫຼັງຄາບໍ່ເນາະ? ບໍ່ ວິດບໍ່?
ແລ້ວວ່າເຮືອນເປັນແບບນີ້ນະ.
ອໍ ຊົງແຮນນັ້ນນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ທີ່ວ່າເປັນຊົງກຸບ.
ໂດຍ.
ຖ້າເປັນຊົງກຸບ ຢ້ານຈໍມັນຖືກເສົາ ໂດຍ ສາຍໄຟ.
ແບບນີ້ຖືກແທ້.
ອັນນີ້ວິດ ວິດຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ ໂອ້ຍ
ວິດຢູ່ເນາະ ບັດນີ້ເນາະ. ຢ່າເຮົາເປັນຫ່ວງ ຢ້ານມັນບໍ່ວິດສາຍໄຟ.
ຍັງຕັກໜໍ່ໄມ້ໄປເຮັດຫຍັງອີກ?
ຈະຕັກຫຼາຍລູກ ຂ້ອຍກິນບໍ່ໄດ້ຫຼາຍເດ້.
ບ່າວບຸນກິນບໍ່?
ໂດຍ.
ກິນໄດ້ຢູ່ບໍ່ບ່າວບຸນ?
ເພາະວ່າຂ້ອຍກິນບໍ່ໄດ້ ແຕ່ເພິ່ນຢາກໃຫ້ກິນ.
ອໍ ເພິ່ນຢາກໃຫ້ກິນ.
ໃຫ້ກິນເປັນພິທີເພິ່ນຊື່ດອກນີ້ກໍໄດ້. ໂດຍ. ຂໍໃຫ້ເພິ່ນບໍ່ເສຍໃຈ. ນ້ອງໄຊເພິ່ນເກັ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລ້າງກ່ອນເດີ.
ກໍກິນຢູ່ຮົ່ມໄຄດອກ. ກິນຢູ່ແດດເນາະ.
ໄປກິນຢູ່ຮົ່ມ.
ນ້ອງໄຊນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ເຮັດວ່າກໍໄດ້ເນາະ.
ບັນຍາຍໄດ້ແຕ່
มาลองชิมเบิ่ง โอ้คักๆบัดนี้เนาะ
ขออนุญาตเด้อ
โดย ไป <laughs> ได้ขาหนึ่งแล้วไปเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> แกงใส่ขี้เหล็กเนาะหรือว่าใบ
นี่
ทางฝั่งไทยมันเอิ้นจังเนาะพี่น้องเอ้ย ขี้เหล็กคือกันบ่
เฮาบ่ฮู้ภาษาไทยปานใดเนาะ เบิ่งสิลองกินนม
เอากิน
มันเป็นยังเอาไว้ก่อน
แซ่บแซ่บแซ่บ ฝีมือเบายาวเนี่ยแซ่บเหมือนกันนะ
แซ่บบ่แซ่บเป็นนัวสามบวง สามบวง
เป็นนัวสามบวง
สามบวงนี่เด้สามบวงใหญ่น่ะ
สามบวงจ้องเหรอ
โดย
โอ้ย มันก็ปวดคอไปได้นะ ครับ
กิน กินหลาย
แต่ว่านี่ยังบ่ลงอยู่
มาบัดนี้ห้องเพลงแล้วเนาะเจ้าเนาะ
โดย <laughs> โอ้โหคอยฟังเพลง
ขอเบิ่งคลิป
อ๋อ
คลิปลุงหนวด ได้ลำโพงมาใช้
<laughs> บอกพอค่อย
ฮะ
ลำโพงพอค่อย
คาราโอเกะเนาะ โอ้แล้วฝึกไว้บาดเฮือนแล้วขึ้นเฮือนเจ้า จะได้ห้องเป็น เนาะ โอ้แซ่บได้พี่น้องแกงหน่อไม้มาได้พี่น้องเด้อ กินแกงหน่อไม้นำกัน
ขยับไป
ฮะครับ ไอ้ดอกคอย มียาอยู่พี่น้องเลยเจ็บกระเพาะกินยาเอา
น้ำบาเจ็บกระเพาะบ่
เป็นโรคกระเพาะ ถ้าว่าเรากินยังพิษเนี่ยมันเจ็บ มันห่อนคอ นั่นน้ำบาบริกินแกงหน่อไม้แต่โดนน่ะนะ มากินอยู่เฮือนเจ้า
กินมันกี่แซ่บมี เห็ดมันยังลายยัง
บ่
นี่มันเพิ่นกินแล้ว เหลือแต่นะ
หน่อไม้เหรอ
เหลือแต่น้ำ เหลือแต่น้ำกับหน่อไม้
ตอนมันเลยตอนน่ะ
เนี่ย
ตอนนั่งอยู่พอ
ก็ตักตอนละตักแล้ว
เนี่ย
ได้แล้วพอได้แล้วขอบใจพอ
เฮ้ย
น้องเจ้าใหญ่หรือบ่
โดย
ย่างง่ายหรือบ่
โดย <laughs> ย่างมาได้แล้
บ่ได้ไปโรงเรียนบ่จ้ะมื้อนี้
ไปจักโมงเด้อ
ฮะ
จักโมงเด้อ
3 โมง
อ้ายคือลืมแล้ว
นั่น บ่ทันแล้ว
3 โมงแล้วเลิกก็3 โมง
แม่น นี่ 3 โมงครึ่งแล้ว
เอ๊ะ
บ่ทันซับ มื้อนึงไป
มื้อมันจะไปเพื่อน
อยู่เฮือนบ่ไปอีกมื้อเนาะ
โดย
ครับครับ
โอ้ยเสียดายได้หมกสิบซื่อๆไม่ได้ไปจดชื่อ
อ้าย บ่ ได้หมกสิบพูคะแนนหลายแท้
บ่อีมันมีประกวดพอได้หมกสิบ เพิ่นให้เติมเด้ ว่า น้ำตาลละลายได้บ่ผงนัวละลายเกลือละลายดินละลาย ครับ อันใดก็บ่แม่นก็ไม้เอ้า น่ะเมื่อมันแล้ว
<laughs>
บ่บุญทวงก็ได้คอยจึงจือ
ลืมเลย
ว้าย
ไปโรงเรียนบัดนี้
พ่อข้อยก็ลืมคือกัน
<laughs>
เจอลืมไปโรงเรียนนะ
กูอ้อน้องไว้น่ะเอื้อยอ้ายบ่
น้อง
น้องชื่อหยัง
ชื่อไว
ไว
ใส่ไว
ใส่ไว น้องเจ้านี่
ก็ค่ะ
บ่อยากคือแม่บ่
อยากคืออยู่
เนาะเจ้านี่คือพ่อเจ้าเนาะ
โดย
มากินน้อยเดียวมันคือว่าแซ่บพี่น้องเอ้ย บัดเนาะ
<laughs> ตัวอ้อ เบิ่งขากัน แตกลาย น้อง
ขาแตกว่ะ
โดยเบิ่งนะ บ่ทานน้ำมันแต่เพียวนั่นพอก กินมะเกียงแล้วกินนม
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่ กินได้เอาน้ำให้ก่อนเด้อ
นี่น้ำก่อน
อ๋อลืมแล้ว
ขอบใจขอบใจ เห็นแบบเพื่อนตัวเองเห็นแล้วบ่
โดย
แบบเพื่อนเจ้าของเจ้าน่ะเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
ถือใจบ่
โดยเอา
เอาเยอะก่อน
กิน ไว้กันเด้อ
เดี๋ยว
กินกัน บ่ซิมดอก
พี่น้องกินน้ำกัน ทานข้าวละ
มื้อก็ถือว่าเป็นมื้อฤกษ์
พอนั่งกันเนาะ
งามยามดีเนาะพี่น้องมื้อวันพฤหัส
นั่ง
แม่นบ่
จะค่ำเนาะมื้อเนาะ
เนาะลุงบอกเราลืมนะว่าจะค่ำ
เด้อ มื้อวัน
มื้อบุญอันนั่นน่ะ6 ค่ำออกไป6 ค่ำ
ค่ำเนาะ
มื้อบุญน่ะ
ประมาณ9 ค่ำเลยไปมื้ออื่น
แม่นบ่
นี่แล้ว
ฮอดบ่บ่9กับ 8อยู่ระหว่างเนาะ
เบอร์กล้วยไป
9 ค่ำเนี่ยพอดีงาม หมุนงอน9 ค่ำ
แต่ว่า บ่แน่ใจเนาะแค่คร่าวๆ มื้อนี้ก็ น้องชัยเพิ่น อาจสิได้ มาย่อข้าวย่อน้ำให้ทั้ง
สิว่าทีมงานแหละก็รู้แหละลุงเงินว่า
คนที่มาย่อเฮือนน่ะนะ
โดย
คนในบ้าน
ย่อทีมงานแน่ทีมงานก็อยากกิน
ทีมงานก็กินคือกันเนาะแต่ว่าจังไดก็ พวกที่ว่าเพิ่นสิมาอันย่อเฮือนย่อซานเนาะ
มา
เพิ่นก็ ลุกมาแต่เช้าแต่เช้า
หาหมูมาให้
แม่น
ขี้หมู
อัน ทั้งพ่อเราพ่อเจ้าไปหาคนน่ะมึงบ่
ก็คือสิไปหาแล้ว
ไปหา
ข่อยก็ยังบ่ได้บ่แน่ใจเทื่อยังบ่ได้ถามเพิ่น
ยังบ่แน่ใจเนาะ เพราะว่าต้องถามทั้งป้าบุญพงษ์นะพี่น้องเพราะว่าต้องใช้เป็นก็ฮู้เป็นบางอย่างเนาะเพราะว่า บางอย่างก็ฮู้บางอย่างมันก็บ่ได้ฮู้ บ่ได้ สิรอถ้าถามทั้งป้าบุญพงษ์มันแบบเพิ่นมาบ่ได้พี่น้องเว้ย
โอ้
เป็นยัง
มีอาการล่ะ
หือ ปึ๊บป้าบุญพงษ์ มันว่าป้าบุญสารวัตร เป็นหยังคนละยอด
กระเพาะ
กระเพาะ
อ๋อ
กระเพาะคนละยอดนี่ มันอยู่โซนเดียวกันปะ
แม่น กระเพาะกะ มันกระเพาะ ก่อนสิกรดไหลย้อนเฮ็ดให้ลำไส้เฮานี่ มันบางแล้ว มันเฮ็ดให้เฮาร้อนขึ้นมา
เพราะว่า ลุงหนวดมักสิเป็นอันห้องของคอนะ
แม่นแล้วกระเพาะล่ะกรดไหลย้อน หรือว่าแสบคู ต้องใช้ตุ้ยขึ้นเนาะ
โดย นี่บ่
แก้มออก
อ๋อ
มันตากแดดหนาจนแดง
คนแน่เมื่อกี้ข่อยลืมมาข่อยใส่แว่นหน้าแล้วคือดำแท้ข่อยว่า
แม่นจะบอกใส่แว่นตาดำ
แม่น
เอาถ้าพ่อจะไปให้อ่ะ
ไปคั่วตีนงัวตีนควาย
โอ้
เพิ่นสิเฮ็ดกับข้าวแรงนี่
โอ้เราที่เพิ่นที่ไปต้มแกงใส่ผักขี้เหล็กบ่
แม่น
โดย
อิ่มบ่
อิ่ม
แซ่บ
โดย
ถึกใจเพิ่นแล้วมันเกลี้ยงพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่กินบ่
บ่กินรถให้น้องกินรถ
ได้บ่
ถ้าใช่ละโอเคเนาะเดี๋ยวทางอบุญจะขออนุญาตจบคลิปก่อนเด้อมื้อนี้มาเยี่ยมมายามน้องไส้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
โดย
หลายๆคนก็คิดฮอดคิดถึงจมโอ้ไปหาน้องไส้เด้อน้องไส้จมคิดฮอดบ่าวบุญอยู่ว่าซั่น
โดยกินฮอดแล้วแต่โดนแล้วบ่ได้เจอ
โอเคมาฮอดแล้วมื้อนี้บุญก็ดีใจนำหลายๆเด้อมื้อจะได้ย่อเฮือนแล้วเด้อ
โดย
เอาสบายดี
โดยสวัสดี
เด้อน้องไส้คนงาม
อ้าว
อึ๊บ ดีใจดีใจนำพี่น้องเนาะ
คอยเมื่อกี้นี่คอยเห็นพอใส่บบุญมาเลย แต่ก่อนคอยบ่เห็นเลยว่าบ่บุญ
เออ โอเค เนาะแล้วก็แลนมาเมื่อกี้แลนไม่กอดเลยพี่น้องเอ้ยน้องไซเพิ่นก็ดีมุกดีใจเนาะทีมงานแลนมาหาเพิ่นก็แลนมาหาโลดว่าซั่นเนาะ เอากะสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เนาะทางบุญสารวันกะสิได้ขออนุญาต จบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะจังได๋ก็พบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะคลิปนี้ก็มาอัปเดตเยี่ยมยาม ถามข่าวเนาะ ทางน้องไส้หรือว่า เพื่อนซันลัดแป้น ให้เพิ่น ตั้งมืออื่นเนาะพี่น้องนะครับไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนพบกันคลิปหน้าสบายดีและสวัสดีเบิดสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ